ลุงตู่ ขอโทษลุงตู่นะที่แรกๆเนี่ย เราเองด้วยความที่ ลุงตู่เงียบมาตลอดอะลุงตู่ปิดทองหลังพระก็ฝากต่อว่าลุงตู่ตรงนี้ด้วยว่า แปะหน้าพระบ้างก็ได้ ความดีของลุงตู่เนี่ยถ้าเผื่อเป็นอ่ะพระแม่ธรณีท่านบีบมวยผมมาบอกนะท่านจะบอกว่า ฝากขอบคุณหลายอย่างขอบคุณลุงตู่ที่ทำให้ค่า จี ดี พี ขึ้นมาเป็นสิบหกล้านล้าน ขอบคุณลุงตู่ที่ซื้อทองเก้าสิบตันทำให้ปีหกสี่เนี่ยประเทศไทยเป็นที่หนึ่งของโลกและเป็นที่สองของอันดับโลกตอนนี้ แล้วพระแม่ธรณียังจะบอกอีกว่า ขอบคุณลุงตู่นะที่เคยโดนด่าว่าไปยืมเงินเขามาสิบล้านล้าน แต่ไอ้สิบล้านล้านนั้นน่ะ มันเป็นมรดกหนี้เก่าหกล้านล้าน และอีกสี่ล้านล้านเนี่ยสองล้านล้านน่ะขอบคุณนะ
เอ๊ะสักครู่นะคะทำไมทำไมมันเงียบจังเลย
ที่เอามาแก้สถานการณ์โควิดจนตอนนี้ได้รางวัลสาธารณสุขระดับโลก
เอ๊ะมันไม่มีเสียงเหรอ
และอีกสองล้านล้าน
ต้องมีสิ
มาสร้างอะไรเยอะไปหมดเลยอะ
ทำไมเสียงมันไม่ออกมี่งง
มาทำให้รถติดแต่สุดท้ายเนี่ย สร้างไปได้ยังไงตั้งสิบกว่าสายอะค่ะเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยหลายเรื่องมากเลยอะต้องขอบคุณลุงตู่แม้แต่การที่เงยหน้าไปบนฟ้าก็ต้องขอบคุณลุงตู่ที่สร้างดาวเทียมขึ้นอีกสองดวง
เดี๋ยวนะเสียงมันไม่ออกเหรองง คือคือไม่เปิดคลิปแล้วนะแต่เสียงมันไม่ออกเหรอ
บินวันละสามครั้ง แล้วยังจะมีดวงอาทิตย์ ดวงใหม่ที่กำลังสร้างอยู่ด้วยค่ะ
โอเค ถ้ามันไม่ออกไม่เป็นไร
แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่
เพราะมัน เพราะมันไม่มีเสียงจริงๆด้วย
ฟังเปิ้ลนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ
แต่ว่ามันมีมันมี อ่าเหมือนกับว่ามันมีเสียงขยับมันมีบอกอยู่นะ
ที่ เปลี่ยนใจเหมือนเปิ้ลแล้วก็ยังคิดที่จะรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
โอเคไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวมี่ขออ่านให้ฟังก็แล้วกันเนาะ
ไม่ได้เพื่อใครเลยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็มาดูกันนะคะว่าคุณเปิ้ลไอรีนนะคะ
เพื่อความเจริญในตัวของคุณเองและครอบครัว
ก็เป็นดาราที่ตบเท้าออกมาแสดงความ
เชื้อชาติของคุณค่ะ
จงรักภักดีนะคะ ก็มาดูกัน อันนี้ก็เป็นของทางสื่อประชาไทยเช่นกันนะคะ ก็บอกว่า เอ่อ <laughs> knock everything นะคะ ของจริงเลยก็คือเปิ้ลไอรีนได้มีการโพสต์ว่ายกเลิกลูกเสือรอดอ อ่า แล้วก็มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเท่ากับว่าเป็นการลดทอนถึงสถาบัน เขาบอกว่าเปิ้ลไอรีนนะคะได้ออกมาโพสต์ Facebook นะคะถึงการยกเลิกวิชาลูกเสือเนตรนารีรอดออะไรทั้งหลายแหละ เนี่ยแล้วก็มาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยว่ามันเป็นการลดทอนถึงชาติศาสตร์กษัตริย์ ซึ่งเป็นสามสถาบันหลักของชาติเลย แล้วก็ในวันที่สองนะคะเปิ้ลไอรีนก็ได้
ขอโทษลุงตู่นะที่แรกๆเนี่ย
พลิกกลับมาดังชั่วข้ามคืนนะคะด้วยเพลง Money นะคะก็คือฟังแล้วรวยคือไม่ไม่ได้หมายถึงว่าเพิ่งจะมาดังในวันที่สองนะ
เราเองด้วยความที่ ลุงตู่เงียบมาตลอดอะ ลุงตู่ปิดทองหลังพระ ก็ฝากต่อว่าลุงตู่ตรงนี้ด้วยว่า
คือในข่าวของประชาไทเนี่ย
แปะหน้าพระบ้างก็ได้
ก็คงจะพูดในทำนองว่าเออเปิ้ลไอริณเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในกระแสเพราะว่า
ความดีของลุงตู่เนี่ยถ้าเผื่อเป็นพระแม่ธรณีท่านบีบมวยผมมาบอกนะท่านจะบอกว่า
คนด่าว่างั้นเถอะเพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็คือร้องร้องเพลงมาแต่ว่าเพลงก็
ฝากขอบคุณหลายอย่าง ขอบคุณลุงตู่
ก็ไม่ค่อยจะได้เรื่องอะนะแต่
ที่ทำให้ค่า จี ดีพี
แต่ที่ดังเนี่ยอาจจะเป็นเพราะท่าทางหรือว่าการแสดงออกของเขามากกว่าเพราะว่า
ขึ้นมาเป็นสิบหกล้านล้าน
มี่ก็เคยได้เห็นเหมือนกันนะว่าไอเอ็มวี
ขอบคุณลุงตู่
อะไรของเขาอะคือมันมัน <laughs> เราเรา
ที่ซื้อทองเก้าสิบตัน ทำให้ปีหกสี่เนี่ย
เราไม่อยากจะวิจารณ์นะแต่ว่ามันมัน
ประเทศไทยเป็นที่หนึ่งของโลกและเป็นที่สองของอันดับโลกตอนนี้
คือยังไงอะมัน มันไม่ถึงขนาดที่
และพระแม่ธรณียังจะบอกอีกว่า
ที่ที่คุณออกมาเพื่อเพื่อที่จะมาบอกคุณคุณเป็นศิลปินหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ขอบคุณลุงตู่นะ ที่เคยโดนด่าว่าไปยืมเงินเขามาสิบล้านล้าน
โอเค คือ
แต่ไอ้สิบล้านล้านนั้นน่ะ
ไอ้ยุคนี้มันมันก็คงจะไม่เหมือนยุคก่อนนะเนาะ
มันเป็นมรดกหนี้เก่าหกล้านล้าน
ก็คือยุคก่อนเนี่ยเขาเขาต้องการแค่ขายเทปขายซีดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
และอีกสี่ล้านล้านเนี่ยสองล้านล้านน่ะ
ในยุคนี้มี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะขายอะไรเหมือนกันเพราะว่า
ขอบคุณนะ ที่เอามาแก้สถานการณ์โควิดจนตอนนี้ได้รางวัลสาธารณสุขระดับโลก
ดูแล้วมันก็ ไม่ ไม่รู้ว่าจะ ยังไงอะหมายถึงว่า
และอีกสองล้านล้าน
จะมีคนจ้างเขาไป
มาสร้างอะไรเยอะไปหมดเลยอะ
เล่นคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยหรอมันก็ไม่ใช่นะ
มาทำให้รถติด
เออแล้วเขาทำมาเพื่ออะไรมี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่า
แต่สุดท้ายเนี่ย
แม้กระทั่งตัวเขาเนี่ยไป
สร้างไปได้ยังไงตั้งสิบกว่าสายอะค่ะ
รายการ อะไรสักรายการหนึ่งแล้ว
เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยหลายเรื่องมากเลยอะต้องขอบคุณลุงตู่
ตอนนั้นเพลงเขาออกมาใหม่ๆ แล้ว
แม้แต่การที่เงยหน้าไปบนฟ้าก็ต้องขอบคุณลุงตู่ที่สร้างดาวเทียมขึ้นอีกสองดวง
ก็มีคนเขาก็บอกว่าเออไหนก็ลองร้องดูสิ ซึ่งตัวเขายังร้องแล้วก็คล่อมจังหวะและจำเนื้อไม่ได้ด้วยนะ
บิน วันละสามครั้ง
ก็เลยตกลงเฮ้ยอะไรวะ
แล้วยังจะมีดวงอาทิตย์
แล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาเขาออกมาแรปหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่แรปอะ
ดวงใหม่ที่กำลังสร้างอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่
แล้วแบบการแต่งตัวอะไรมันก็ไม่มันก็ดูแปลกๆอะเนอะแต่ว่าโอเคก็ว่ากันไปแต่ว่า
ฟังเปิ้ลนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ
คือไอกระแสเสียงที่มันดังขึ้นมาตอนเนี้ยณวันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการก่นด่ามากกว่าเพราะว่า
ที่ เปลี่ยนใจเหมือนเปิ้ลแล้วก็ยังคิดที่จะรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เขาออกมาอวยลุงตู่ด้วยนะ
ไม่ได้เพื่อใครเลยนะคะ
ซึ่งเราเรานำคลิปมาเปิดแต่ว่าทำไมมันไม่ดังมี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อความเจริญในตัวของคุณเองและครอบครัว
มีอวยลุงตู่ด้วยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะว่าออกมาแสดงจุดยืนในเรื่องของการรักสถาบันด้วย
เชื้อชาติของคุณค่ะ
เดี๋ยวนะมีคนบอกว่ามีมีเสียงมีเสียงด้วยเหรอแต่ทำไมมี่ไม่ได้ยินน่ะ เดี๋ยวนะมี่ไม่ได้ยินมี่ไม่ได้ยินจริงนะ โอเค คือเอาง่ายๆก่อนนะ เอออันนี้มี่งงมากเลยว่าอะไรรู้ไหม คือมี่อ่ะไม่ได้ยินเสียง ไอเราก็รออยู่ตั้งนานอ๋อแต่ว่ามีคนบอกว่าได้ยินนะโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยมี่ปิดเสียงไปเลยดีกว่าเพราะตัวมี่เองอ่ะมี่ไม่ได้ยินหรือว่าใครอยากจะฟังคะทุกคนน่าจะเคยได้ฟังแล้ว โอเค น่าน่าจะได้ฟังกันแล้วเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมี่พูดต่อกันละกัน เออ มันแปลกมากเลยอะ <laughs> เออ เพราะตัวมี่ไม่ได้ยิน เออ งงมาก โอเค มาดูกันต่อนะคะ เขา เขาก็บอกว่า โพสต์ดังกล่าวนะคะ มีใจความสำคัญดังนี้ก็คือการเลิกลูกเสือก็คือการลดทอนการปลูกฝังความจงรักภักดีในเด็กต่อชาติศาสตร์กษัตริย์ แล้วก็เลิกเรียกลุงป้าน้าอา ก็เป็นการลดทอนความเคารพ ความกตัญญูรู้คุณในครอบครัววงตระกูล แล้วก็เลิกเรียนรอดอนะคะ ก็คือเป็นการลดทอนความมั่นคง ลดทอน ลดความเป็นเสถียรภาพ ลดการขยายรากแก้วของชาติ แล้วก็การเลิกหรือว่าการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็เป็นการลดทอนอำนาจของพระมหากษัตริย์ การมีข้อเรียกร้องลดเหลือโทษหนึ่งปี นั่นก็คือการรอลงอาญา ทำอะไรก็ไม่ผิด ถ้าไม่คิดทำผิดจะกลัวอะไร อยากจะลดทอนทุกสิ่งทุกอย่างสมชื่อ จี จี นะคะ เออ อันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็น เป็นคำล้อเล่นอะเนาะ ที่เขาใช้กันทางด้านโซเชียลนะ จริงๆ จี จี อะไรประมาณนี้ แล้วก็เขาบอกในขณะที่ชาวเน็ตเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมากเลย บ้างก็เข้ามาถกเถียงถึงความจำเป็นของวิชาลูกเสือเนตรนารีที่อาจจะไม่ตอบโจทย์โลกในยุคปัจจุบันนี้ หลักสูตรเนี่ยล้าหลังเรียนไปก็ใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้เลย ขณะที่ชาวเน็ตอีกส่วนก็คอมเมนต์ว่าไม่ควรที่จะยกเลิกวิชานี้ แต่ไม่ควรที่จะบังคับให้ทุกคนเรียน อีกทั้งชุดเครื่องแบบเนี่ยก็มีราคาแพง แต่ตามที่เราได้รับทราบเนอะก็คือเหมือนกับว่าทางชัชชาตินะคะ น่าจะไปช่วยเหลือตรงนี้ก็คือรู้สึกเขาจะบอกว่าเป็นการอนุโลมหรือยังไงเนี่ยแหละ ก็คือถ้าเกิดว่าใครไม่มี ก็คือถ้าใครอยากจะใส่ก็ใส่ ถ้าใครไม่มีใส่ก็คืออาจจะใส่เป็นเพียงแค่ผ้าพันคอกับไอ้วอกเกิลอย่างเดียวก็ได้ประมาณนี้ ซึ่งพอเรามาคิดในยุคนี้เออมันก็ดีนะ ดีตรงที่ว่าชัชชาติเนี่ยเราไม่แน่ใจเพราะไปเจรจาหรืออะไรยังไง แต่ว่าเออสามารถที่จะใส่เพียงแค่ผ้าพันคอได้ โอ้ยไม่จำได้นะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ที่เรายังต้องใส่ชุดลูกเสือเนตรนารีเนี่ย คือมิจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามิเคยเรียนอยู่ช่วงหนึ่งแล้วคุณรู้ไหมคะว่ามันมันแจ็คพอตมาก เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจัดวิชาเรียนยังไง แต่ว่าปกติแล้วมันจะต้องมีวันกำหนดใช่ไหมคะว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราจะต้องใส่ชุดเนตรนารีเนี่ยวันไหนวันหนึ่ง ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นน่าจะเป็นวันพุธนะคะ ถ้ามีจำไม่ผิดนะ วันพุธแล้วทีนี้เนี่ยมันดันมีคาบเรียนที่จะต้องเรียนพละด้วยนะ ก็คือแสดงว่าวุ่นวายไปหมดเลยอ่ะคือถ้าเกิดว่าใครได้ใส่ชุดลูกเสือเนตรนารีเนี่ยจะรู้เลยว่า มันเป็นอะไรที่วุ่นวายมีเครื่องแบบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้เนี่ยถ้าเราเรียนพละด้วยก็แสดงว่าเราจะต้องเปลี่ยนชุดอีก เพราะฉะนั้นในการที่จะเปลี่ยนเนี่ยนักเรียนไปเข้าแถวเอ่อ เปลี่ยนในห้องน้ำเนี่ยมันไม่ทันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องเปลี่ยนในห้องเรียนเนี่ยแหละ ซึ่งในการเปลี่ยนในห้องเรียนเนี่ยก็แสดงว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยจะต้องใส่เสื้อยืดข้างในมาด้วย แล้วคุณคิดดูว่าชุดเนตรนารีมันก็หนามากอยู่แล้วอะ แล้วยังต้องใส่เสื้อยืดข้างในเพื่อที่จะสะดวกในการเปลี่ยน อ่าเป็นเป็นเป็นเสื้อพละแทน โอ้โหวุ่นวายมากเลยไม่จำได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่นรกมากแล้ว คือคือห้องเราก็ต้อง ต้องเขาเรียกอะไรจำทนไปอ่ะซึ่งจริงๆถ้าถ้ามันเป็น วันธรรมดาเนี่ยเราก็สามารถใส่ชุดพละไปได้เลยถูกไหมคะแต่ว่าไม่จำได้รู้สึกมันจะมีอยู่ปีหนึ่งอ่ะที่ที่จำเป็นที่เทอมหนึ่งหรือยังไงที่ไม่รู้เขาจัดยังไงทำให้แบบอ่าพลุงพลังไปหมดเลยต้องเอาเสื้อพละกางเกงวอร์มมาซึ่งมันมันไม่ make sense อะอย่างที่บอกอะคือบันเทิงมากเลยว่าเปลี่ยนกันวุ่นวายผู้ชายก็ก็สะดวกอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าผู้หญิงนี่ก็ลำบากมากแต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนกันในห้องเรียนนั่นแหละ ทำให้อากาศก็ร้อนแล้วก็ต้องใส่เสื้อ ทับกันวุ่นวายนะคะเนี่ยแหละเห็นไหมคะว่ามันมันไม่จำเป็นเลยซึ่งในสมัยเนี้ยโชคดีตรงที่ว่า สามารถที่จะใส่ผ้าพันคออย่างเดียว ได้ด้วยแต่เราไม่แน่ใจนะว่ามันมันนำร่องไปทุกโรงเรียนแล้วหรือยังนะคะนี่ก็ต้องตามติดกันต่อไปซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะแต่ว่าเห็นไหมคะว่าไอ้หลักสูตรเนี่ย มันก็ ล้าหลังจริงๆนะคือทุกวันนี้เรายังไม่เข้าใจเลยว่าให้คุณคุณให้เราถือไม้งามทำไมคุณให้เราถือกระบี่อ่าไม่ใช่ไม่ใช่กระบองสิเขาเรียกกระบองเอ่อพลองหรือเปล่าเออเรียกว่ากระบองหรือพลอง <laughs> เราจะ <laughs> เราสับสนละเออไม่รู้จะให้ไม่รู้จะให้ถือไปทำไมให้ ให้เหน็บไปด้วยให้คอนไปด้วยเราไม่เข้าใจอ่ะยังจำได้เลยว่ามีเอ่อในลักษณะของการเอ่อต้องต้องถือแนบตัวนะเออถือแนบตัว เอ่อแล้วก็คอนคอนเขาเรียกคอนใช่ไหมเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยเออไม่รู้จะทำไปทำไมเออเรางงมาก ต่อมานะคะบอกว่าในช่วงเปิดเทอมที่ผ่านมาเนี่ยข้อมูลจากสื่อสื่อหนึ่งนะคะได้มีการระบุว่าต้นทุนที่พ่อแม่ต้องจ่ายให้กับชุดลูกเสือเนตรนารีเนี่ยครบเซตเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ต่อชุดนะคะเก้าร้อยถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทโหแพงมาก แพงมากนะซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยเราก็เป็นเด็กอะเนาะเราก็ไม่ได้ใส่ใจพ่อแม่จะซื้อให้เราเท่าไหร่เราไม่เคยไปใส่ใจนะถูกไหมคะพอมาได้รับทราบตอนนี้ว่าโห ชุดหนึ่งเกือบ สองพัน บาทนี่ถือว่าแพงนะ เพราะว่าเด็กอะเด็กเอ่อเรียนตอนนั้นเราก็อยู่ชั้นประถมอะเนาะก็คือยังไงอะเราเราเราก็ไม่ได้ไปใส่ใส่ใจว่าเออเครื่องแบบชุดชุดหนึ่งเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ แล้วก็จำได้เลยว่า กางเกงวอร์มนี่ก็เหมือนกันนะวิ่งเล่นแล้วก็ขาดเป็นรูอะไรอย่างเงี้ย นะบางคนก็ปะเอาส่วนของเราบางทีก็ซื้อใหม่เลยนะก็จำได้เลยว่าเออเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมันถือว่าเป็นภาระให้กับผู้ปกครองหมดเลยไอ้เครื่องแบบพวกเนี้ยคือบางบ้านเนี่ยที่เขาไม่มีเขาก็ไม่มีจริงๆนะไม่มีแม้กระทั่งแบบ จะกินน่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราต้องเราต้องเผื่อใจไว้สำหรับบางบ้านที่เขา เขาเรียกว่าอะไรอะทำเอ่อทำกินแบบ ไปวันวันหนึ่งอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่จะมาสำรองเราก็ซื้อเครื่องแบบแบบเป็นพันอย่างเงี้ยเขาไม่มีแน่นอนอันนี้อันนี้เราเห็นใจจริงๆนะถูกไหมคะเพราะว่าเราต้องเข้าใจเลยว่าคนที่ทำงานแบบหาเช้ากินค่ำเนี่ยก็มีเยอะนี่แหละคุณดูแล้วกันว่าเครื่องแบบในประเทศไทยเราอะแพงแพงมากแล้วยิ่งถ้าเป็นยี่ห้อดังๆเนี่ยยิ่งแพงเข้าไปใหญ่เลย นะคะก็เนี่ยก็ก็ดูแล้วกันว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยในการแสดงความคิดเห็นของเปิ้ลเนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นการเอาใจเผด็จการหรือเปล่านะคะก็ นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากจะอวยสถาบันแล้วยังไม่พอนะยังอวยทางลุงตู่ด้วยเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงมีเห็นทางลุงเอามาลงเนาะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอย้อนไปดูที่ community นิดนึง บอกว่า ต้องขอบคุณลุงตู่ที่ได้สร้างดาวเทียมขึ้นมาอีกสองดวง บินวันละสามครั้งนะคะแล้วก็ยังมีดวงอาทิตย์ดวงใหม่ที่กำลังสร้างอยู่ด้วยคืองงอะไรอะไรคือการสร้างดวงอาทิตย์ของ เปิ้ลไอรีนนะคะเดี๋ยวดู <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตามไปดูข่าวกันนิดนึงนะว่า ข่าวเต็มมันคืออะไรเปิ้ลไอรีนนะคะชม ลุงตู่ อืมแล้วในเรื่องของการ อ่าเอามาดูอันนี้นิดนึง อันนี้ของทางสื่ออะไรเอ่ย ของทางทีนี่เหรอ บอกว่าเปิ้ลไอรีนได้พูดถึงความดีของลุงตู่ชาวเน็ตฟังแล้วอึ้งกำลังเป็นที่พูดถึงกันสนั่นในโลกออนไลน์เลยนะคะบอกว่ากับคำสัมภาษณ์ล่าสุดของเปิ้ล ซึ่งมีบางช่วงบางตอนเจ้าตัวได้เอ่ยถึงพลเอกประยุทธ์นะคะบอกว่าอยากจะขอโทษลุงนะที่แรกๆเนี่ยเราเองด้วยความที่ลุงเนี่ยเงียบมาตลอดเลยลุงเนี่ยปิดทองหลังพระอยากจะต่อว่า ลุงตู่ตรงนี้ว่าแปะหน้าพระบ้างก็ได้ ความดีของลุงตู่เนี่ยถ้าเผื่อว่าเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยมาบอกนะ ท่านก็จะบอกว่าฝากขอบคุณหลายอย่างเลย ขอบคุณลุงตู่ที่ทำให้ค่า จี ดี พี เนี่ยขึ้นมาเป็น สิบหก ล้านล้าน ขอบคุณลุงตู่ที่ซื้อทอง เก้าสิบ ตันคืออะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่เข้าใจอ่ะ อันนี้เปิ้ลไอรีนมาจากไหนอ่ะ ที่บอกว่าขอบคุณลุงตู่ที่ซื้อทอง เก้าสิบ ตันคืออะไรอ่ะ ทำให้ในปี หกสี่ เนี่ยประเทศไทยเป็นที่หนึ่งของโลก แล้วก็เป็นที่สองของอันดับโลกตอนนี้ พระแม่ธรณียังบอกอีกด้วยว่าขอบคุณลุงตู่นะที่เคยโดนด่าว่าไปยืมเงินเขามาสิบ สิบ เอ่อ สิบล้านล้าน แต่สิบล้านล้านนั้นเนี่ยมันเป็นมรดกหนี้เก่า หกล้านล้าน และอีกสี่ล้านล้านเนี่ย สองล้านล้านขอบคุณนะที่เอามาแก้สถานการณ์โควิดจนทำให้ตอนนี้เนี่ยได้รับรางวัลสาธารณสุขระดับโลก แล้วก็อีกสองล้านล้านเนี่ยเอามาสร้างอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มาทำให้รถติด แต่สุดท้ายเนี่ยก็สร้างไปได้ยังไงตั้งสิบกว่าสาย เป็นประวัติศาสตร์ เป็นประวัติศาสตร์นะคะ ชาติไทยหลายเรื่องมากเลย ต้องขอขอบคุณลุงตู่ แม้แต่การเงินเงยหน้าไปบนฟ้าเนี่ยก็ยังต้องขอบคุณลุงตู่ที่สร้างดาวเทียมขึ้นอีกสองดวงบินวันละสามครั้ง แล้วก็ยังมีดวงอาทิตย์ดวงใหม่ที่กำลังสร้างอยู่ด้วยอีกค่ะ เฮ้ย อันนี้งงมากเลย เฮ้ย มี <laughs> มีใครเคยได้รู้วันนี้ไหมเอ่ย อันนี้ไม่งงจริงนะ เฮ้ย มันคืออะไรวะ เออ ไอเขาเรียกอะไรอะ เปิ้ล เปิ้ลไอรีนเขาไปเอาข่าวมาจากไหน อันนี้เรางงจริง คุณ คุณม่อนส่งมา มีข่าวอะไรไหมเอ่ย มีข่าวของทางเปิ้ลไหมคะ ว่าเขาไปเอามาจากไหน อ่า มี มีใคร มีใครทราบอันนี้บ้างไหมเอ่ย <laughs> นะ อืม โอเคนะคะ ก็พอดีว่าคุณม่อนส่งมาแล้วก็มี่ไม่ได้ดูมือถือนะว่าเสียงมันซ้อนก็ขออภัยด้วย อ่า นะ หลายๆคนก็มาแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามีใครมาแสดงความคิดเห็น อ่า เรื่องเสียงซ้อนนี่ขออภัยนะคะ อ่า นะ หลายๆคนมาแสดงความคิดเห็นเนาะ อ่า คุณธัญรัตน์บอกว่าเลิกเรียนรอดอดีที่สุดเปลืองค่าใช้จ่าย เออ อันนี้ อันนี้ นี่ขอบอกก่อนนะว่ามี่ไม่เคยทราบมาก่อน ขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงพอดีว่า วันนั้นมี่ได้ฟังหรือว่ามี่ได้อ่านมีคนเขามาแสดงความคิดเห็นนะนะแต่ว่ามี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นเฉพาะบางโรงเรียนหรือเปล่า บางโรงเรียนหรือว่าบางท้องที่หรือเปล่าเพราะว่ามี่เคยไปอ่านเจอเขาบอกว่าการเรียนรอดอเนี่ยไม่ใช่ได้เรียนง่ายๆนะก็คือสมมติสมมตินะว่า เอ่อมี่เป็นผู้ชายแล้วมีคนอ่ะมีมีมีความประสงค์อยากจะเรียนรอดอแล้วมี่ไปสมัคร แล้วมี่ต้องทดสอบร่างกายในการเอ่อเขาเรียกอะไรดันพื้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยซิทอัพหรืออะไรเงี้ยแล้วผ่านแล้วก็คือสอบสอบ อ่าสมสมรรถภาพร่างกายเนี่ยคือสอบแล้วผ่าน แต่ ถ้าเกิดว่าโควต้าของโรงเรียนเนี่ยมันเต็มมี่ก็ไม่สามารถเรียนได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่าคะคือมี่ได้ไปอ่านเจอนะเพราะว่า อ่ามันมีคนเขามาถกเถียงกันไงว่า เขาเนี่ย ไม่ได้เรียน รอดอ แล้วก็พอถึงเวลาเนี่ยต้องไปผ่อนผัน การเกณฑ์ทหารซึ่งทำให้มันเป็นภาระต่อชีวิตของเขาอะไรแบบเนี้ยซึ่งเขาบอกว่า เขาเนี่ยผ่อนผันจนสุดแล้ว แล้วมันผ่อนผันไม่ได้แล้วแล้วเขาต้องไป จับใบดำใบแดงแล้วมันทำให้ คือเหมือนกับเสียเวลาในชีวิตอะว่าจะต้องไปรับใช้ชาติอะไรแบบนี้ทั้งที่ว่าเขากำลังจะไปได้ดีด้วย ด้วยการงานอย่างเช่นตอนนั้นที่มี่ไปอ่านถ้าจำไม่ผิดนะก็คือเขากำลังเปิดร้าน กำลังเปิดร้านเนี่ยแหละแต่ว่าโชคร้ายนะคะคือไปจับใบดำใบแดงแล้วมันได้ใบแดง แสดงว่าคือเขาจะทำร้านต่อไม่ได้เขาก็เลยหาคนมาเซ้งเซ้งด่วนเลยคือเซ้งถูกๆเลยเพราะว่ามันไม่มีเวลาแล้ว บางคนก็บอกเฮ้ยถึงขนาดทิ้งร้านเลยเหรอทำไมไม่ เอ่อให้ใครเนี่ยมาทำก่อนเขาบอกว่าโอ้โหระยะเวลามันนานที่เขาไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันมันไม่สามารถที่จะ แบบไว้วางใจใครได้เพราะฉะนั้นก็คือตัดปัญหาไปเลยก็คือเซ้งไปเลยเดี๋ยวถ้าออกมาเราค่อยว่ากันอีกทีซึ่งคนก็ ถกเถียงอะนะบางคนเขาก็แนะนำบอกว่าอย่าเพิ่งไปตัดเลยก็คือคุณน่ะเข้าไป เหมือนไปลงไปไปไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ก็คือไปฝึกอะต้องใช้คำว่าไปฝึกอะเขาบอกว่าไปฝึกอะคุณยอมยอมทิ้งไปเพียงแค่เดือนเดียวคุณไปฝึกเลยนะพอถึงเวลาคุณไปเจรจากับเขาว่าเนี่ยจะขอกลับบ้าน แล้วยกเบี้ยเลี้ยงเนี่ยให้กับเจ้านายไปเลยอย่าทำอย่างเงี้ยทำได้ ก็คือขอให้ไปฝึกแล้วก็ไปเรียบๆเคียงๆในการเจรจาแต่ว่ามันก็มีคนมาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะ ถ้าเกิดคุณไม่มีเส้นสายอยู่ๆคุณไปเจรจาแบบนี้คุณโดนแน่นอน ก็คือมันมันคล้ายๆว่ามันเอิกกระเริกเกินไปมัน มันมันดูแบบ ยังไงอะคือคล้ายๆว่าถ้าเกิดคุณจะทำแบบเนี้ยเป็นการส่งสวย หรือติดสินติดสินบนอะไรประเภทนี้คุณจะไปทำแบบโจ่งแจ้งไม่ได้ คุณต้องให้มีคนรู้จักเนี่ยไปเจรจาให้คุณถึงจะได้ แต่บางคนก็มาบอกว่าเฮ้ยไม่นะผมไปพูดกับจ่าเลย เนี่ยคือมี่คิดว่ามันน่าจะเป็นที่ท้องที่มากกว่า ท้องถิ่นคุณไปอยู่ในจังหวัดไหนหรืออะไรแบบเนี้ย ซึ่งบางคนเขาก็บอกว่าได้ บางคนก็บอกว่าไม่ได้ บางคนก็บอกเฮ้ยผมทำแล้วนะ ผมเข้าไปฝึกเดือนนึงผมก็ไปเจรจาเขาเลย แล้วผมก็กลับมาอยู่บ้าน ผมก็มาทำงานของผมปกติ มันก็เลยมีคนแนะนำไงว่าเออไม่ควรที่จะปล่อยร้านไปเลย แต่บางคนเขาก็บอกว่าโอ้ยมันคือมันไม่แน่นอนไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้เขาไม่อยากให้มันคาราคาซัง ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่มีใครมารับช่วงต่อไง คือไม่มีหุ้นส่วนก็คือเขาเอ่อเป็นคนทำเอง แล้วไม่มีใครมา ไม่มีเพื่อนมารับช่วงต่อเลย เพราะฉะนั้นเขาก็จะเซ้งถูกๆไปเลย ทุกอย่างเนี่ยพร้อมหมดแล้ว พร้อมเปิดเปิดร้านได้เลยเขาบอกทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้วอะไรแบบนี้ ก็เนี่ยทำให้มันมีการถกเถียงขึ้นมา บางคนเขาก็ มามาพูดไงว่ามันไม่เกี่ยวมั้ง ก็คือคุณน่ะผิดเอง คือคนอื่นน่ะเขาเรียนรอดอเพราะอะไร เพราะเขารู้อยู่แล้วไงว่าไม่อยากมีปัญหาเรื่องทหาร เพราะฉะนั้นคุณผิดเองเปล่าที่คุณน่ะไม่เรียนรอดอเพราะว่าเพราะอะไร เพราะคุณรักสบายไง คุณไม่เรียนรอดอเพราะคุณรักสบายอะไรเงี้ย แต่ว่าบางคนเขาก็มาแสดงความคิดเห็น ซึ่งมี่ก็ตามอ่านนะนะ แต่ว่า ตัวมี่เนี่ยเป็นผู้หญิงเราเราไม่ได้เรียนรอดอเราก็เลยไม่รู้ข้อมูล ซึ่งมันมีคนมาปล่อยข้อมูลไงว่าเฮ้ยไม่จริงนะ ไม่ใช่ว่าคุณนึกจะเรียนรอดอแล้วคุณจะสามารถเรียนได้ เพราะว่าในโรงเรียนของเขาเนี่ยมีคนเอ่อสอบผ่านหมดแล้ว สอบเอ่อเนี่ยเกี่ยวกับร่างกายสอบอะไรเนี่ยผ่านหมดแล้ว แต่ว่า ไม่สามารถเรียนได้เพราะว่ามันเกินโควต้า มี่ก็เลยงงเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ เพราะว่าตอนที่เราเป็นนักเรียนเนี่ยก็คือเราก็เห็นเพื่อนเราเรียนนะนะ ซึ่งผู้ชายก็เรียนทุกคนน่ะ แล้วก็มีผู้หญิงเข้าไปแจมด้วย ผู้หญิงคนไหนอยากเรียนก็ไปเรียนได้อะไรเงี้ย ซึ่งเราเราไม่เคยรู้เลยนะว่ามันมันยากเย็นขนาดนี้ ซึ่งบางคนก็บอกว่า อ่าค่าชุดเนี่ยก็ราคาแพงมาก แบบว่าหลายพันอะไรเงี้ย บางคนก็บอกเฮ้ยมันใช่เหรอวะ คือคือหลายพันในที่นี้เนี่ยคือเขาพูดในลักษณะที่ว่าแบบมันมันไม่มีปัญญาจ่ายเลยนะ คือแบบประมาณแบบเกือบหมื่นอะไรอย่างเงี้ย มี่ก็เฮ้ยอะไรวะขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งบางคนก็บอกเฮ้ยคุณเรียนอยู่ที่ไหน ของโรงเรียนเขาเนี่ยแค่เอ่อรู้สึกจะเท่าไหร่อ่ะพันสองพันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเห็นไหมคะว่ามันแตกต่างกันอ่ะ ซึ่งอันนี้ก็ขอบอกตามตรงว่ามี่ไม่มีข้อมูลจริง เพราะเราก็ไม่ไม่ไม่เคยไปสนใจไปถามเพื่อนเหมือนกันว่าเออราคาชุดเท่าไหร่หรือว่าต้องมีสอบอะไรแต่ว่า อันนี้ขอยอมรับเลยว่า ในห้องมี่อะนะมันก็มีคนที่เป็น แอล จี ด้วย แอล จี แบบตุ้งติ้งเลยอะเขาก็เรียนนะก็คือเรียนได้เพราะฉะนั้นเราก็มองว่า เฮ้ยถ้าเกิดจะบอกว่ามันการสอบ เกี่ยวกับการดันพื้นหรืออะไรเงี้ย โดยส่วนตัวเนี่ยถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนี่จำได้เพื่อนคนนั้นเนี่ยคือตุ้งติ้งเขาไม่น่าจะแบบว่าโอ้โหถึกบึกบึนถึงขนาดที่ว่าไปแบบฝึกอะไรโหดๆได้เขาก็ผ่านมาได้นะ แล้วมี่ก็จำได้เลยว่ามีผู้ชายในห้องตัวเล็กๆด้วยอะตัวเล็กๆผอมๆมากเลยนะถึงขนาดที่ว่าไม่น่าจะจะผ่านในเรื่องของการวัดร่างกายด้วยซ้ำโอ้คือคือก็เลยงงไงว่าสรุปแล้วมาตรฐานของการเรียนรอดอคืออะไรเราไม่เราไม่มั่นใจไงเออว่าตกลงเนี่ยมันต้องมีการวัดต้องมีการเข้าเกณฑ์อะไรไหมต้องมีวัดหน้าอกอะไรแบบนี้ซึ่ง ถ้าวัดหน้าอกเนี่ยมี่เชื่อเลยว่าในห้องเนี่ยน่าจะมีหลายๆคนเลยที่ไม่น่าจะผ่าน เพราะจำได้มีผู้ชายตัวเล็กมากนะแล้วมี แอล จี ด้วย ซึ่ง แอล จี นี่คือแต่งสวยเลยนะ แต่งสวยแต่งหน้าแต่งตาแล้วก็ดูอ้อนแอนน่ะเราก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าเขาจะมีการ เอ่อฝึกอะไรที่โหดหรือว่าต้อง สมมตินะสมมตินี้ยกตัวอย่างสมมติว่าต้องซิทอัพ เท่าไหร่ห้าสิบทีหรือร้อยทีหรือว่า ดันพื้น ห้าสิบทีเฮ้ยเขาจะผ่านหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่น่าจะดูบึกบึนขนาดนั้นนะคะก็ ทุกคนลองแสดงความคิดเห็นนิดนึงก็แล้วกัน อ่านะแล้วก็อ่าเดี๋ยวนะมี่นึกก่อนนะจะพูดว่าอะไร ถึงไหนละอ่าอันนี้ก็จบไปเนาะในเรื่องของเปิ้ลไอรีนเนาะที่จะมาแสดงความคิดเห็นอันนี้แล้วพอดีว่ามีมีมีปุ่มหลังก็คือที่ได้ไปอ่านมาเนาะแล้วก็เขาก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างเงี้ยซึ่งมี่ก็ได้ไปถามคุณม่อนถามเพื่อนๆข้างหลังเอ่อก็ข้อมูลก็แตกต่างกันไปนะซึ่งของคุณม่อนก็บอกอีกอย่างนึงแต่เพื่อนคนอื่นลุงเขาก็บอกอย่างนึงเราก็เลยไม่แน่ใจไงว่ามันอาจจะเป็นที่จังหวัด เป็นที่สถานที่ของการการการที่คุณเรียนที่นั่นหรือเปล่าเพราะว่าโดยส่วนตัวของมี่เนี่ยเอ่อเพื่อนรอบตัวไม่เห็นมีใครบ่นนะอันนี้ต้องบอกเลยไม่เห็นมีใครบ่นเลยว่าเออเขาอยากเรียนรอดอแต่ไม่ได้เรียนอะไรแบบเนี้ยเออไม่ไม่เคยมีใครมาพูดอะไรเลยซึ่งเราก็คิดว่าเออมันเป็นวิชาทหารที่ ที่แค่คุณไปโรงเรียนแจ้งความจำนงก็เรียนได้เลยอะไรเงี้ยคือโดยส่วนตัวมี่คิดแบบนี้นะตอนนั้นนะอืมอันนี้ก็เห็นไหมคะว่าทางเปิ้ลไอรีนเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรหิวแสงหรือเปล่าอยากจะมีซีนเพราะว่าทำเพลงออกมาก็อาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ <laughs> ก็เลยพยายามที่จะ เนี่ยแหละออกมาในลักษณะแบบนี้นะเพื่อที่จะได้อยู่ในกระแสอะไรด้วย ก็อันนี้ก็งงเหมือนกันว่าดวงอาทิตย์อะไรของเขาวะดาวเทียมอะไรของเขาว่าเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะนี่ก็ฝากให้ทุกคนได้ได้ติดตามถึงเปิ้ลไอรีนนะคะก็